สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิภาวีแปงปวน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนวัดศรีสว่าง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสี่ ขอนำเสนอการอ่านออกเสียงทำนองเสนาะบทอาขยาน ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น บทหลัก โคลงโลกนิติ พระสมุทรสุดลึกล้น คนนานา สายดิ่งทิ้งทอดมายังได้ เขาสูงอาจวัดวางกำหนด จิตมนุษย์นี้ใส ยากแท้ ยังถึง การบัวบอกลึกตื้นชนละทาน มารยาทส่อสันดานชาติเชื้อ โชดฉลาดเพราะคำขานควรทราบ ย่อมยาเหี่ยวแห้งเรื่องบอกไร แสลงดิน โคควายวายชีพได้ เขาหนัง เป็นสิ่งเป็นอันยัง อยู่ไซ คนเด็ดดับสูญสังขารร่าง เป็นชื่อเป็นเสียงได้แต่ร้าย กับดี เพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้ว แนงนิ่ง หา ง่ายหลายหมื่นมีมากได้ เพื่อนตายถ่ายแทนชิงว่าอาจ หา ยากฝากผีใคร อยากแทง จากหาง และในวันนี้ข้าพเจ้าขออนุญาตอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ในบทเพลงความฝันอันสูงสุด มาอ่านในลักษณะบทร้อยกรอง ซึ่งบทเพลงนี้มีพระราชประสงค์พระราชทานกำลังใจให้ทุกคนมิท้อถอย ในการปฏิบัติหน้าที่ต่อชาติบ้านเมือง และการทำความดีตลอดไป ซึ่งตัวของข้าพเจ้าเองก็ได้รับพลังใจจากบทเพลงนี้ด้วยค่ะ ขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึกทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟันผองภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอยคอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เรรวนภวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธานที่หาญมุ่ง หมายผดุงยุติธรรมอันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจรักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกหยัน คงยืนหยัดสู้ไปใฝ่ประจัน ยอมอาสัญก็เพราะปองเทิดผองไทย ขอบคุณค่ะ